ได้ยินแต่เสียง เอ้ยคุณล้างรถ ลูกเพิ่นก็อ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่ มันคักมันแน่ Good morning. Good morning, Soda. Good morning, Coco. สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาจากไทยพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ฮัลโหล
Hello.
คือมันแท้
Hi.
Yeah, hot but no sun.
Yeah, but I've been working.
พุ่นน่ะ มันคักมันแน่
Hello, girls. Hello, girls.
เพิ่นไปเบิ่งหญ้าที่เพิ่นปลูกไว้ทุกคนอยู่ทางพุ่น ไปเบิ่งหญ้าที่ปลูกไว้แล้วมันเกิดบ่ฝนตกมามันก็เกิดอยู่เนาะค่ะเนาะ ตอน
No, I opened
ตอนปลูกไว้หญ้าหญ้าเหี่ยวแห้งสิคือสิตายนี่แดดมันแห้งเนาะ แต่ว่าข้างล่างมัน มันถึกดินดินมันอ่า ดินมันบ่ได้แห้ง ดิน มันชุ่มชื้นอยู่มันเลยบ่ตายหึ
No, I opened a pack last night from uh, grass that I buy.
เออ
I like I I'll throw it, say for buffalo or something. It, it all dead, yeah.
Yeah.
Open up, all green inside and start to grow.
Yeah, not die. Don't worry. You worry so much.
Hmm.
เพิ่นปลูกหญ้าให้แม่เฒ่านั่นล่ะมื้อนั่นล่ะเพิ่นย้านมันตาย ฝนบ่มา ตอนนี้
So I put it down there.
เพิ่นก็เลยไปโกยๆเบิ่งมันบ่ตายข้างล่างเพิ่นว่า not all not die เนาะ
No,
Sure, I tell.
no, uh, the one that was in the pack still that I not used because I put some water in it and
Yeah, yeah, I know. อืม
I smart.
อืม
Cook butt. You want to be on video? Come on. You want to be on video?
<laughs> You not สวัสดี เอฟ ซี คุณทิม
Gotta go. Oh, Soda want to be on video.
อืม มันหลาย
Coco.
ตื่นแต่เช้า
You want to say hi to me? You want to say hi to me?
ไปเอา ไปเอาหญ้าออกจากหญ้าไปยายเพ็ญเห็นทุกคนตลกบ่แต่มันเกิดนำกันอยู่หั่นเปียงจะตัดให้ควายคือเก่าเนาะไปเอาหญ้าออกจากหญ้าพะนะ <laughs> ยายเพ็ญได้ขำอยู่นี่ <laughs> มันกำลังเริ่มติดให้เราข้างมองที่มันอยู่ถือขี้ดินน่ะมันบ่ตายแต่ว่าข้างบนน่ะมันเหี่ยวมันแห้งมันส่งสิตายพอดีฝนมานั่นแหละค่ะทุกคนน่ะสองมือซ้อนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็บรรยากาศแบบนี้แหละนี่ แต่เช้าๆเลยนี่ นี่ขนาดขนาดนี้กำลังแปดโมงเด้ นี่บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่แต่เช้าๆเลยนี่ แต่เช้าๆเลย เป็นเป็นแบบนี้เลยยายเพ็ญมาตกอีกแท้หมู่บ้านนี่ออกไปหน้าอู้ยทุกคนดำไปหมดเลย เออยายเพ็ญกับเฝ้า กลับมาเนาะ ฟังทั้งพี่บัดที่นี่ฟังทั้งพี่ดำอ้อมเลย แต่ว่าบ้านยายเพ็ญน่ะตกพอลินลิน
Bless you.
ตกบ่แห้งเนาะค่ะเนาะ ตกพอลินลินพอดีละให้เขาอยู่น่ะมันเกิดสอดขึ้นมาเมื่อก่อนเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศเช้านี้ทุกคน หมองอื่นเป็นยังไงค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้บ่ หรือว่าฝนตกหรือว่าแดดออก ท้องอุไรกำลัง อันนี้ออกมาใหม่ กำลัง สิออกดอกออกมาอีก วังหันนี่อาทิตย์ อาทิตย์วังหันนี่ดอกเต็มเลยเหลืองเต็มต้นเลย ที่ดอกร่วงโรย ก็ก็ขึ้นมาใหม่ เป็นต้นไม้ที่ยายเพ็ญ มักหลาย เป็นอย่างจะมักวะตีมันออกดอกหมดปี อืม ออกดอกตลอดเลย นี่ยิ่งกุทิมเปิดน้ำให้โกโก้โซดาอาบอยู่นี่ มันมักน้ำเด้ บรรยากาศรอบๆอกยากกะไหว้หมดแล้วล่ะ รู้สึกว่าน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ฟังทั้งพุ่นเป็นรอบสองเลยค่ะทุกคน เป็นรอบสอง อ๋อยังยังอยู่อืม ยังเหลืออยู่ น้ำดอกไม้เป็นรอบสอง อืม เต็มอยู่ น้ำดอกไม้ โคนเบิ่ง มะม่วง เป็นดูฟังเดียว เป็นดูฟังเดียว น้ำดอกไม้ เป็นกลุ่มเป็นพวง เป็นดูฟังเดียว โอ้ กากระหลายพ่อกา กาเยอะมากเลย เบิ่งมะกอก มะกอกต้นนี้มันเป็นหน่วยอยู่หมู่บ้านยายเพ็ญก็ไปเบิ่งอยู่สวน ไปเบิ่งอยู่สวนพุ่นเนาะค่ะเนาะ มีมะกอกสองต้นแน่อยู่สวนพุ่น ก็บ่ทันเป็นหน่วยคือกัน หลายปีแล้วเด้ ยายเพ็ญเลยบ่ฮู้ว่ามะกอกน่ะมันจักปีมันเป็นหน่วยค่ะทุกคนมะกอก เอ่อตำส้มตำเด้บ่แม่นมะกอก มะกอกน้ำมะกอกที่เฮากินส้มเด้บ่แม่นหมู่นั้นเด้ค่ะทุกคน มะกอกตำส้มตำนี่แหม มันมันจักปี มันจังเป็นหน่วย ยายเพ็ญน่ะก็ว่าหลายปีแล้วเด้นี่ปลูกนี่ อกยัก โอ้ลมวีวีบานนี้มันเป็นฝนที่ตกอีหลีติ อู้โลนโอ้ยโลนทิ้งกินได้วะเนาะ นี่ เหลือปกี่หน่วยดอกโลนทิ้งดีดีทุกคนเบิ่งรุ่นรุ่นรุ่น งามไหมว้าวงามมากเลยเตกน้อยเดียวมันถึก อันนี้เนาะเนาะมันถึกดินมันกระทบ มันตกลงมาแห้งมันเละนี่แต่ว่าโอเคอยู่ โอ้กินได้โอเคฮันนี้ คำคำคำ
Let me get some shoes, shoes.
โอเคโอเค รอฉันหารองเท้าก่อนโอเค เออ กินได้อยู่ ส่วนมากเลย ถ้ามันล่วงลงมานี่มันเป็นแมงทุกคนมันกินบ่ได้ ถือว่าโอเคได้นี่โอเค วิลลี่สวย อืม สวยสวย เพิ่นนะเพิ่นได้ คาบ ของเล่นคนละอันละอัน คุณทีมซื้อมาให้
Mm.
อย่าตัด little bit because
Yeah.
they come down.
We'll have one big one right there, yeah.
Yeah, เอาบเรียคือ เพิ่นซื้อของเล่นมาให้หมา คาบเล่น ซื้อมาแตะบิ๊กซีสารคามนะก่อนเนาะ ต้นนี้มันเป็นหน่วยให้ดอก อืม แต่ว่ามีรอบโอ้ฮันนี้ have มะม่วง this this tree have โดด upstairs มันเป็นหน่วยรอบสองอยู่ตัวนี้ พูด หน่วยพันใหญ่เอ้ามะม่วงยายเพ็ญเป็นหน่วยรอบสองเลยทุกคนแต่ว่าต้นนี้นี่เป็นดอกอยู่ได้รอบแรกแต่ว่าบ่ติดหน่วยให้เลยนี่ต้นนี้ บ่เป็นหน่วยให้แต่ว่าดอกมีเด้ เนี่ยเขาเขามาเป็นดอกรอบสองทุกคนมีหน่วย มีหน่วยใบคุ้มใบ มีหน่วย อ๋อมีหน่วยอยู่เด้ พี่เขามาปิดพี่จังสิเนาะ อืมเอามะม่วง ยายเพ็ญเป็นหน่วยรอบสองหลายต้นเด้นี่ อันไหนที่ว่า โมเมนสามฤดู ก็เป็นหน่วยเสยเอ้ยอย่า เนาะ อันนี้สามฤดู อืม รุ่นสามนี่นี่ จักสองจักสามมันร่วมกันอยู่นี่ทุกคนค่ะบ่แม่นรุ่นแรก รุ่นแรกยายเพ็ญกะ อ่า มันเวลามันสุกมามันร่วงมันโรยมาเนาะค่ะเนาะมันกินบ่ได้ เออหลายแต่กินบ่ได้เสีย เสียทิ้ง ยายเพ็ญก็เลยเอาที่มันกำลังเฮิมนั่นแหละที่ยายเพ็ญกินสมเฮิมๆน่ะเอาแบบนั้นเลย เอาไปให้แม่ขาย เออต้อยไปให้แม่ขาย สิบกว่าถุงเนาะค่ะเนาะ ถุงละสิบบาท เนี่ย อันนี้คือรอบ รอบสองรอบสาม แต่ว่าเขาก็เป็นดอกไล่เลี่ยกันนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะนี่ ดกบ่ดกแห้งเนาะ ส่วนทั้งปุ่นก็แห้งคักต้นปุ่นส่วนทั้งปุ่น ต้นนี้ส่วนทั้งเรานี่ก็หลายเด้ เยอะมาก ปุ่น อู้ข้างบนปุ่นแห้งคักเด้ค่ะทุกคน ซูมก่อนซูมก่อน อู้
I think
ก่อนเนาะ
this is the grass that I make down there.
Yeah.
This.
Yeah. Look like too much เนาะ
Yeah.
Too much too much พุ่นอยู่ข้างบนพุ่น คุณทิมก็มายืนเบิ่งน้ำเลยทุกคนเบิ่งยืนเบิ่งเทเล เพิ่นว่าหญ้าที่มันเกิดนี่ มันคือหญ้าแล้วปลูกอยู่ฝั่งพุ่นว่าซั่นว่า คือกันคล้ายๆกัน แต่มันบ่แม่นดอกพ่อใหญ่ Look like but not not same I think
Hmm.
อืม
You want to play out there with Snake?
No.
Okay.
เธอเธอจะไปเล่นกับบูเหรอว่าซั่นทุกคนเบิ่งยายเพ็ญยืนอยู่หมองหญ้า งูพ่องูแทบทุกมือเลยหลังๆมานี่ทุกคน งูหลายอีหลีเด้ บ้านยายเพ็ญ กูจิ้มยางไปละ หลายอีหลี พุ่นโอ้ยทุกคนเบิ่ง too much honey oh my god Look ว้าว สะอ่อนเลย หลายอีหลีเด้ทุกคนเบิ่งพุ่นน่ะ โยนงาพุ่นน่ะมันหนักละพุ่นเดี๋ยวค่ะนี้เดี๋ยว too have have heavy <laughs> too heavy พุ่นน่ะงาย้อนลงหมดเลย
Yeah.
ป้าอันนี้คือรุ่นสองรุ่นสาม หลายกะสิ กะสิเอาไว้ได้กินสมเนาะเขากินบ่ทันดอก ยิ่งอายุ เอ่อ ใกล้สิห้าสิบนี่ยายเพ็ญนี่บ่ค่อยมักของเปรี้ยวปานใดได้โดนๆเด้กินก็กินเห็นบ่มื้อนั้นก็กิน อ่ากินมงมงมงเฮิมอืม กินมงมงเฮิมโอเคมันบ่สมบ่เปรี้ยวคัก กูจิ้ม เพิ่นเพิ่นรอเบิ่งสวนจมยายเพ็ญ ก็ปลูกได้แค่นี้แหละพ่อใหญ่ พื้นที่ ให้เมียปลูกของ <laughs> อ้อยย้อยเดี๋ยวเด้ค่ะทุกคน อ้อยย้อยเดี๋ยวหนึ่งนอกนั้นว่าสั่นยากก็มองตัดหญ้า ผิดกันอยู่เรื่อยนี่ เดี๋ยวดีเดี๋ยวผิดกันผิดกันผิดกันเลี้ยงนี่ล่ะข้างหลังมานี่เลี้ยงปลูกของนี่ล่ะ <laughs> โอ้ยดกแฮงอีหลีเด้ทุกคนเบิ่ง คน สะอ่อน อืม ฟังฟังทั้งพุ่นนี่กระดกเด้บ่แม่นว่าดกแต่ฟังนี่ทั้งพุ่นกระดกอีก เพราะว่าสามฤดูนี่ มีอยู่สองต้นมีต้นนี้แล้วก็ต้นนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าน้ำดอกไม้ก็แปลกอืม มันเป็นรอบสอง แถม เอ่อมะม่วงเอียงมะม่วงมันเมื่อกี้นี่ก็เห็นเป็นรอบสอง อืม แปลกมากเลยมะม่วงบ้านยายเพ็ญปีนี้ เป็นรอบสองกัน อันที่บ่แม่นสามฤดูก็เป็นงึดเนาะ นะ มันหนักหลายทุกคนว่า มือนั้นยังบ่ได้ย้อนปานนี้เด้ลูก ลูกมันใหญ่ขึ้น อ่ะ มันก็ย้อนลงคักมันหนัก หนัก ใหญ่ไวเนาะ อันนี้รุ่นที่สองเลยนี่ใหญ่ไวมากเลย so big อันนี้ก็จะรุ่นสามเขาจะเป็นดอกไล่ๆเลี่ยกันนั่นแหละ อืมคุณนะ คุณ เอา ตัวให้แม่ไปขายไป เอาขอน้องให้แม่ยายเพ็ญเอาไปขาย I tell เอฟ ซี แม่ sell มะม่วง ก็ต้นสองต้นนี่ล่ะที่ให้แม่เอาไปขายมะม่วงรอบแรกนะ มันโลน โลนเป็นแมงบ่ อาที่มันโลนเป็นแมงอย่างส่วนมากข้างในมันจะกินบ่ได้ อ่ะเนี่ยดำๆอยู่จังซี่ถ้ามันยังแข็งๆอยู่น่ะ ยังช่วงเฮิมๆน่ะ กินได้ มันยังบ่ทันได้เข้าข้างใน แต่ว่าถ้าถ้ามันสุกมัน อ่า เละแล้วนี่ คือมันกินไปไปหลายแล้ว มันกินบ่ได้ทุกคนก็เลยเสียดายของเนาะเนาะ เกิดความเสียดายของ ก็เลยตอยเอา ตอยเอาที่มันยังบ่ทันได้ สุกบ่ทันได้เละนี่เอาไปขาย เออ มันกินได้
Look at this from this tree.
Yeah.
How big?
อืม big มะม่วงต้นนี่ เกิดจากเมล็ด หน่วยใหญ่สุกกับเขียว เปรี้ยวมาก ขนาดสุกเลยก็ยังเปรี้ยวอยู่ เปรี้ยวหวานหวานๆไหม สุกบ่แซ่บต้นนี้ แต่ว่า ลูกสาวกับหลานสาวเขามักเขามักเปรี้ยวๆเนาะวัยรุ่นเนาะนี่เขามักต้นนี้เด้ หน่วยใหญ่ดี แต่ว่ายายเพ็ญกินบ่ได้นะมันส้มมันเปรี้ยว ช่วงสุกก็พอกินได้เนี่ย แต่ว่าสุกบ่แซ่บ <laughs> เพราะว่ามันบ่ได้หวาน เนาะค่ะเนาะมันมันหวานเปรี้ยว หลายเด้มันอยู่ข้างในอีกทุกคนเบิ่งอยู่ด้านในอีก หลาย อืม
What is it,
มาเบิ่งฟังผีตกของต้นนี้ กระดกเด้หลายเด้ นี่ฟังทางเรา คนเบิ่งปุ่นนะ มื้อนี้ พาชมหัวชมสวนเนาะก่อนเนาะหลังจากที่ ตื่นแต่เช้าอยู่ดอกยายเพ็ญหังคาดได้เห็นนั่นเฮ็ดนี่อยู่ในครัวก็เลยบ่ได้ มาอัดคลิป เนาะก็เนาะแต่ว่าก็เห็นคุณทิมเพิ่นไปไปเอาหญ้าออกจากหญ้ายายเพ็ญน่ะคิดขำอยู่เลย <laughs> เอาเอาหญ้าออกจากหญ้าพะนะ โอ้ย นี่ ยายเพ็ญตอยรุ่นแล้วอยู่ อยู่ตรงนี้เอาไปขาย นี่แล้วมันที่ย่างแต่รุ่นสองรุ่นสามได้นี่โอ้ย่างอีกหน่วยหนึ่งอยู่นี่นี่ อันนี้รุ่นแรกนี่เริ่มเพิ่มเพิ่มเรื่องเรื่อง อันนี้ก็แม่นเอาย่างอยู่ แต่แต่เหลือไม่เยอะแต่ข้างบนเหลือเยอะมาก ไอ้เพ่นน่ะ เอาแตะมองอะไรที่ไม่มันไปได้ก่อนพุ่นนะเหลือหลาย พุ่น ข้างในอีกเหลือหลายอยู่ สามฤดู บรรยากาศแบบนี้เลยน้ำ ปันน้ำปันทะเลเลย นี่ ต้นนี้ฟังทั้งพี่ ดกมาก ดกปูดูข้างบนผลสูง หลายแห้ง ซูมก่อนซูมก่อนพุ่น เป็นก่อนอยู่ หลาย แต่กินว่าทันเขาก็เอาไปขายเนาะค่ะเนาะ กินไม่ทันก็เอาไปขาย หลาย เยอะจริงๆ ยายเพ็ญกับมาทักมาทายเลยค่ะเด้อกับบรรยากาศเช้านี้ เป็นเช้าที่ไม่มีแดดเลย มาเขียบต้นนี้ไหม เป็นหน่วยหน่อยๆมะม่วงมะม่วงทั้งนั้น ดกคักดกแน่ อยู่ด้านใน ปุ่มเป็นพวงอยู่ อยู่ข้างบนนี่หลายแห้ง เยอะมาก ขนุนหมู่บ้านก็สุกสองหน่วย เริ่มทยอยสุกทยอยสุกเหลือแค่นี้ละ มันเริ่ม จะสุกหมดแล้ว ก็ไปให้แม่แน่ให้ญาติกันกินแน่ให้เจ้าของกินแน่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าต้นนี้ เป็นหน่วยเดียว เป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็เป็นลูกเดียวหน่วยใหญ่มากใหญ่อีหลี ใหญ่เป็นว่าประมาณเจ็ดกิโลพอละหน่วยนี่ ใกล้แล้วเด้นี่ขวนมันจะเป็นแบบนี้ล่ะใกล้แล้ว ใกล้จะสุกแล้ว สวนครัวหน่อยๆยายเพ็ญ มะละกอ ต้นนี้กำลังจอหน่วยหลายเลยสิดกอยู่เลย ต้นนี้ อืม จะดกอยู่ต้นนั่นก็เป็นหน่วยอยู่ข้างบนเต็มอยู่ สองต้นนี้เขาเป็นหน่วยหลัง ต้นนั้นมันกลายพันธุ์มันเป็นเอ่อ มันเป็นบักฮุงกลายพันธุ์เด้ทุกคน นี่ลูกลูกมันยาวๆนี่ดอกมันก็สิต่างหมู่ เป็นบักฮุงพันธุ์กระเทยเขาว่า นี่ถ้าเป็นพันธุ์นี้มันจะดก อ่ะถ้าเบิ่งเนาะก่อนเนาะ โดนๆไปอาจจะดกอยู่ พันธุ์กระเทย อันนี้ตัว บักฮุงแม่แท้นี่ ดอกเขาจะบ่คือกัน ต้นนี่ก็บักฮุงแม่ ปลูกหลาย ติดแม่ให้แค่นี้แหละ อันนั้นกับ บักฮุงแม่เนาะค่ะเนาะ บักฮุงกินสุก อืม ต้นนี้ มะละกอกินสุก อันนี้ก็มันกลายพันธุ์ มะเขือพวง พอได้อยู่ได้กินปลูกพอได้กินมึงพริกยายเพ็ญ มีอยู่นะ มีอยู่ มะเขือพวงกำลังเริ่มโต คนนี้ ต้องตัดเลยเนี่ยมาตัดกะสิแก่ บางทีเขาก็เป็นหลายแห้งกินมาทันเลยล่ะ พริกพริกพริก ฝนตกสองมื้อติดกันยายเพ็ญเลยบ่หด บ่หันนี่ฝนมันบ่มาเนาะยายเพ็ญหดอยู่ พริก มะนาว เป็นปลูกมะนาวไว้นี่ ขยายมันนี่ต้นหนึ่งอยู่นั่น กำลัง ถอดยอดถอดใบใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มะเขือกรอบ มักปลูกไหม ยายเพ็ญเรามักปลูกอ่ะคุณทิมล่ะบ่มักปลูก แต่ว่ามักขนุนมักบักมี่เด้ มักกินบักมี่สุก เออ แต่ว่า บ่อยากให้เขาปลูกเพิ่ม <laughs> ยายเพ็ญเรามักปลูกเสียดายทีไหม ว่าทีมันกวางมันขวางเนาะขอเนาะทุกคนเบิ้งเหมือนว่ายายเพ็ญบอกโผล่เลยอยู่ด้านหลังโรงรถเราฟังทั้งพูนพุ่นไกลๆกำแพงฟังทั้งพูนเหลือพื้นพื้นที่บางอย่างหลาย บ่มีสิทธิ์ปลูกหยังเลยอืมแต่ว่าอันนี้เข้าใจอยู่ดอกว่าบ่บ่ปลูกหยังเพราะว่า มันปลูกหยังบ่ได้เวลาหน้าฝนมาน้ำมันสิโหงเต็มอยู่นี่หญ้าก็ขึ้นเนาะค่ะเนาะ อ่าถ้าเฮาบ่ปลูกหยังมันก็สิตายได้คือเก่าเพราะน้ำมันโหงท่วมอยู่นี่ อันนี้คือยายเพ็ญบ่ปลูกอยู่แล้ว เอาไว้แต่ตัดหญ้าให้ควายกินไป แต่ว่าหมองนั้นมันสูงขึ้นไปทุน มันปลูกได้ แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ปลูก อืม โซนด้านหน้าคือกันเหลือบางอย่างหลาย ก็บ่มีสิทธิ์ปลูก นั่นล่ะที่ยายเพ็ญเว้านั่นล่ะมันเป็นแต่เหลือใจอีหลีเด้ อ่ะเอออันนี้ก็ถือว่าโอเคเด้นี่เว้ากันได้แน่เด้นี่มื้อนี้ถือว่าโอเคอยู่ เป็นแต่เหลือใจ ตกลงได้ปลูกได้แค่สองต้นเด้ เบิ่งว่ายายเพ็ญจะไป ปลูกหม่องใดแน่ฮู้จะว่าหม่องหนึ่งเสียไปแทนที่ต้นมะขาม อีกหม่องหนึ่งนั่น ก็สิหาแถวนั่นล่ะ สิผิดใจเราบ่ จะให้เธอปลูกแค่สองต้นว่าซั่นว่า <laughs> ถ้าเบิ่งค่ะทุกคนอันนี้ก็ เอ่อ แขกดำทุกคนเบิ่งยายเพ็ญไปซื้อเบี้ยมาจากตลาดนี่ซุ่มนี่ ซุ่มนี่สามต้นนี่ต้นอื่น มันเป็นผูหมดยายเพ็ญตัดทิ้งแล้วอืม อันนี้นี่สงสัยสิเป็นแม่อยู่นี่ อันนี้แม่แท้ออกหน่วยแล้ว เนี่ยบ่เห็นจะดกตามที่อันนี้ดอก ปุ๋ยก็ใส่อยู่เด้ ไม่โอเคเลย ส่วนหมูยายเพ็ญ อ่า จงไว้ให้สุกแล้วเอาเม็ดเอา ในมันมาหว่านน่ะแล้วเอาเบี้ยมันมาปลูกนี่นี่เฮาอันนี้เองบ่ได้นี่เห็นบ่นี่ต้นบึงแข็งแรงกว่าแล้วนี่ ต้นเขาจิจิดกไปหนาอยู่ได้นี่ลักษณะแบบนี้ มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อบรรยากาศเช้านี้โอ้คลิปยาวเนี่ยอยู่เด้พาชมสวนเพลินเลยมะม่วงมันดก <laughs> มะม่วงมันดกเนาะค่ะเนาะ ว่าพื้นคุณทิมน้ำ <laughs> สะอ้อนมะม่วงนี่ล่ะ มันดก อืมอยู่ทั้งปุ่นกับบางมียังอยู่หน่วยหนึ่งมันสุกทยอยเสมอล่ะ จะหมดแล้ว เงืด เงืดบางม่วงต้นพูน รอบแรกดอกบ่แม่นหน่วยบ่เป็นหน่วยให้เลยอ่ะตอนนี้มันเป็นหน่วย ให้ เป็นหน่วยรอบสอง น้ำดอกไม้ก็คือกัน ก็เป็น เป็นลูกรอบที่สอง อืม คลิปปัญญาแล้วเนาะค่ะเนาะ เพชรก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะนี่แหละค่ะบรรยากาศมื้อนี้เช้านี้เด้อค่ะเด้อ ไม่มีแดดเลย รุ่นตกอีกบ่ มันตกแถบซุมือเดี๋ยวหลังๆมานี่มื้อวานก็ตกบ่แห้งลิ้นน้อยๆอย่าเป็นฝ่าว่าสันไปหน้าย่าน ย่านฟ้าเด้เพราะว่า ทั้งใส่แหวนใส่สร้อยแหมทั้งโทรศัพท์แหมก็เสียวอยู่เด้เนาะมันเป็นของล่อฟ้าทั้งนั้นเลยว่านนี่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ก็ให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณทีม บ๊ายบายบ๊ายบายโกโก้โซดา ยืนแอคท่าจะเบิ่งเร่งสิตัด ต้นเฟียงฟ้าอีกเดี๋ยวนี้หาแนวเฮ็ดอีกเดี๋ยวนี้